งานนะครับ ลอยกระทงเดือนสองแปดนะครับสืบสานวัฒนธรรมประเพณีลอยกระทงของตำบลทุ่งยางนะครับ ก็ได้รับความอนุเคราะห์งบประมาณจากองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งยางนะครับ โดยเฉพาะท่านสมาชิกสภานะครับได้อนุมัติงบประมาณนะครับเป็นในการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีในวันนี้นะครับ ก็เชิญชวนทุกท่านเลยนะครับ
ครับ
วันนี้ก็ได้รับความอนุเคราะห์นะครับจาก
ตอน
ท่านผู้ช่วยสมภารศรีเมานะครับ เป็นพราหมณ์นะครับที่จะทำพิธีนะครับ ของพระใหม่พระแม่คงคานะครับ แล้วก็พราหมณ์ประจำหมู่บ้านนะครับเลยเนาะ ในงานประเพณี สำหรับท่านใดที่ไม่ได้เดินทางนะครับ กำหนดการนะครับลอยกระทงจะมีนะครับเนาะ ก็เรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับในช่วงงานของ องค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งยางนะครับ โดยเฉพาะวันนี้นะครับทางสมาชิกสภานะครับก็
โอ้เฮาโอพี่น้องเฮาโอ แก้ว มาไว้แล้ว ผู้เป็นสีจอมทำเมืองปาน วัดที่ต้านโนมวนถวาย พาพ้นชัยให้สบายสุขลำ มาพร้อมทำทั้งพลานามัย ให้สดใสโยโย พ่อแม่คิดสิ่งใดปรารถนา ให้ไหลมาเนื่องน้องงอกา เป็นมิ่งถ้วยลาภอายุพันวัษา โอประชาปองเมืองตุ่มไพ แม่จอมไทยจงอยู่สุขี ลูกไทยนี่สิยักย้อนถวาย ลีลากายกล้วยก่อนน้อยนา อาศีลวาทรงพระเจริญ โอ้ละนอพระแม่ไทยเฮานอ โอ้ละนอพระแม่ไทยเฮานอ
ปี 2568 นะครับ เราจัดงาน ใหญ่ ก็ พี่น้องชาว เรานะครับโดยเฉพาะ ก็ ขบวนมาถึงก็พักผ่อนก่อนนะครับโดยเฉพาะ นะครับเนาะ รู้สึกว่าท่านจะ อาวุโส ก็เชิญชวนที่เต็นท์อำนวยการนะครับ ก็วันนี้เราได้รับความร่วมมือนะครับโดยเฉพาะหมู่บ้านชายแดนนะครับ หมู่บ้านดอนแก้วของตำบลทุ่งวังเรานะครับ ก็ทั้งหมู่บ้านเลยวันนี้สาวๆสวยๆหรือว่าผ้าไหม สาวเรือน้อยก็มี <laughs> ก็ขอบคุณพี่น้องทั้ง ตำบลทุ่งวังนะครับวันนี้ ให้ความร่วมมือกับองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งวังอย่างดีเสมอมานะครับก็ถือโอกาสนี้กราบขอบคุณพี่น้องชาวตำบลทุ่งวังเรานะครับ แม่ขาวนะครับก็พักผ่อนสักครู่นะครับ ครับวันนี้ก็ขอบคุณไปยังนะครับรถแห่พรไพศาลซาวนะครับ แล้วก็หลังจากเราทำพิธีขอขมาพระแม่คงคาเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีทีมงานบาสโลปตำบลทุ่งวังนะครับทั้ง15หมู่บ้านนะครับให้ความร่วมมือวันนี้นะครับเชิญชวนพี่น้องชาวตำบลทุ่งวังเรานะครับมาร่วมทำพิธีขอขมาพระแม่คงคานะครับ ก็เชิญชวนเลยขบวนทุกท่านนะครับ ก็อนุญาตนะครับให้พักผ่อนดื่มน้ำสักครู่นะครับเพราะว่าเราเดินทางกันมาไกลนะครับ ก็เชิญนะครับน้ำที่ หลังเต็นท์กองอำนวยการนะครับท่านดื่มน้ำได้นะครับขอบคุณไปยังทีมงานท่านผู้ใหญ่บ้านท่านกำนันนะครับ ท่านกำนันสงบสายงามทั้งคณะ ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยนะครับขอบคุณไปยังท่านอบตนะครับหรือว่าสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งวังนะครับ ขอบคุณไปยังทีมงานอสมนะครับโดยท่าน ชนชนกศพภูเขียวนะครับได้ เป็นผู้ประสานงานนะครับห้องน้ำด้านหลังเวทีนะครับน้ำดื่มนะครับที่หลังเต็นท์กองอำนวยการนะครับ ก็หลังจากที่ท่านได้ถ่ายภาพสวยๆนะครับ
วันนี้นะครับกระทงไม่หลงทางนะครับถ้ากระทงหลงทางนะครับไม่มีคู่นะครับเรียนเชิญด้านหลังเวทีนะครับจับจองมองหาได้นะครับคู่ลอยกระทงนะครับ <laughs> ก็เรียนเชิญนะครับ ก็อันดับแรกนะครับขอบคุณนะครับ ท่านใดที่นะครับเดินทางนะครับในการแห่นะครับ ทีมงานนะครับรพ.สต.นะครับหรือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทุ่งวังนะครับ มียาดมยาหอมบริการนะครับ แจ้งข่าวได้นะครับท่านใดที่เป็นลมวิงเวียนนะครับ <laughs> ก็ขบวนพักผ่อนก่อนนะครับ ทุ่งวังท่านวิจักรคันธมานนะครับที่ได้กล่าวรายงานโครงการวัตถุประสงค์ในการจัดงานในวันนี้ขอได้รับความขอบคุณจาก พี่น้องชาวตำบลทุ่งวังทุกท่านนะครับ ในโอกาสนี้ขอแนะนำนะครับบุคคลบนเวทีกันแล้วกันนะครับเนาะ <laughs> ขออนุญาตนะครับอยู่ด้านหน้านะครับ <laughs> หลังจากกระผมได้แนะนำบุคคลสำคัญนะครับในการ จัดงานลอยกระทงดงแสนต่อในวันนี้นะครับก็จะเป็นพิธีขอขมาพระแม่คงคาเป็นลำดับต่อไปนะครับอันดับแรกขอแนะนำท่านทองม้วนศรีเจริญนะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งวังครับ ท่านที่สองนะครับท่านรองประภามาศยี่รำนะครับท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งวังนะครับ ท่านที่สามนะครับท่านสุเทพมาขุมเหล็กนะครับ ท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งวังนะครับท่านต่อไปนะครับท่านเลขานุการนายกนะครับ นายประถมยินดีรำนะครับ ขอแนะนำท่าน ปลัดวิจักรคันธมานนะครับท่านปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งวังนะครับ ขอแนะนำท่านสงบสายงามนะครับท่านกำนันตำบลทุ่งวังนะครับ ขอแนะนำท่านนันวรัตน์สังสานีนะครับผู้อำนวยการกองคลังนะครับ ขออนุญาตสักครู่นะครับขอแนะนำท่านต่อไปนะครับท่านผู้อำนวยการกองการศึกษานะครับท่านกันนิกาพันงามนะครับ ขอแนะนำท่านต่อไปนะครับท่านวราพรไทยบำรุงนะครับ หัวหน้าฝ่ายนะครับ ขอแนะนำท่านต่อไปนะครับ เอาเป็นแถวเลยเนาะ <laughs> ก็เอาบุคคลบนเวทีกันแล้วกันนะครับท่านสมัยยุ้ยรำนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่8นะครับ ท่านสมานสะโพธนะครับท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่5นะครับ ท่านพิมพ์วิไลเหล็กศรีนะครับผู้ช่วยนะครับหมู่13ท่านเหรียญพิเนศนะครับท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่10นะครับ ต่อมานะครับท่าน สุภาพเจริญรำนะครับท่านรองประธานสภานะครับ ขอแนะนำท่านต่อไปนะครับท่านสมาชิกสภานะครับท่านสุภัตราทิพย์ธรรมานะครับ ท่านสมาชิกสภานะครับท่านสุขใจศิลานะครับ ท่านสมาชิกสภานะครับท่านทองคำก้านอินนะครับ ท่านต่อไปนะครับท่านบุญช่วยวิเศษไทยสงฆ์นะครับสมาชิกสภานะครับ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องท่านจะเอามาใส่ ขอแนะนำท่านทองใสนัทธิวันนะครับ สมาชิกสภานะครับขอแนะนำท่านทัศกรอินทรีย์นะครับ ท่านสมาชิกสภานะครับแนะนำบุคคลท่านต่อไปนะครับท่านณรงค์ยามดีนะครับท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่7นะครับ ขอแนะนำท่านต่อไปนะครับท่าน บัวสอนวังลาดนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่14นะครับ ต่อด้วยท่านอธิวัฒน์สมเสานะครับท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่2นะครับ แล้วก็ท่านไกรทองขาวรำนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่1นะครับ ท่านกฤษณะสันทวีนะครับท่านผู้ใหญ่บ้านป้ายแดงหมู่ที่4เรานะครับ ก็บนเวทีนะครับสำหรับข้างล่างนะครับก็ขอกราบประทานอภัยนะครับเนาะแนะนำสำหรับกระผมเองนะครับประยูรมั่นเฮงนะครับประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งวังนะครับขอกราบสวัสดีทุกท่านนะครับครับในลำดับต่อไปผมขออนุญาต ขอพิธีกรแนะนำแล้วทั้งสองท่านเนาะ <laughs> พิธีกรนะครับท่านผู้อำนวยการชนชนกสมภูเขียวนะครับเนาะ วันนี้พิธีกรคู่นะครับก็ผิดพลาดตรงไหนก็ต้องกราบขอประทานอภัยไว้ก่อนนะครับในลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญท่านสมภารศรีลำเนานะครับท่านพราหมณ์จะได้นำท่านทุกท่านขอขมาพระแม่คงคานะครับในวันนี้เรียนเชิญท่านบนเวทีนะครับในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญครับ
อ่า ต้องลงไหม
ท่านผู้ใหญ่สมใจอยู่ไหนเนาะเจ้าของพื้นที่
ไม่ ต้องลงค่ะ ไม่ต้องลงค่ะ
ครับเดี๋ยวก่อนนะครับขอเข้ามาเสร็จก่อนนะครับ
ค่ะ ไม่ต้องลง
ท่านมีกระทงนะครับถือไว้ในมือช่วงนี้เจ้าหน้าที่เราบริการเอากระทงมาให้ด้วยนะครับขอขมาพระแม่คงคา
โต๊ะอยู่ตรงนี้ค่ะโต๊ะอยู่ตรงนี้โต๊ะอยู่ตรงนี้
บนเวทีอย่าเพิ่งลงนะครับเนาะ
สแตนเอาลงเวทีเลยค่ะสแตน
สแตนนะครับเนาะท่าน ก็ตอนนี้เราจะทำพิธีขอขมาน้ำที่ท่านได้ดื่มได้กินได้อาบนะครับชำระร่างกายนะครับมาจากพระแม่คงคานะครับก็คือน้ำนั่นเองวันนี้เรามีโอกาสได้มาร่วมสืบสานวัฒนธรรมประเพณีลอยกระทงดงแสนตอนะครับหลังจากทำพิธีขอขมาพระแม่คงคาเสร็จแล้วนะครับเราก็จะได้ร่วมกันทำพิธีลอยกระทงนะครับแต่สำหรับท่านใดที่ยังไม่มีคู่นะครับก็จับจองมองหาบนเวทีได้นะครับโดย เจ้าหน้าที่เรานะครับคุณประณีคุณ เป็นประภานะครับเอาถือกระทงไว้ก่อนนะครับหลังจาก
ดินแดนไทยผืนนี้มีคนกล้า
ทำพิธีขอขมาเสร็จ
ร่วมรักศรัทธาแห่งผืนดิน ยอมพีกายเสียเลือดและชีวิต เพื่อธงถิ่นไตรรงค์ธำรงธรรม แม้ล่างล้มชื่อเลือนเหมือนลับสิ้น แต่ชีวินฝากไว้ในคำคำ คือผู้กล้านักรบนิรนาม ผู้จุ ความจงรักไว้กลางใจ
อุ้ยเชี่ยไม่ใช่ล้อเลย โอ้ อะไร อะไรนะ ใน TikTok อ่ะเคยเห็นช่องอยู่
เอาเหรอ น้องชื่ออะไร
ไหนครับ
อ๋อ น้องนาย
เอาไปช่วยจับให้ได้หน่อย เฮ้ยไปเรียนอยู่
พระราชวัง
ค่ะก็ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับชุดการแสดงลอยกระทงสายทานรักถวายพระพระราชินีแห่งฟ้า